หน้าพาคิดถึงเธออยู่ตลอด
จวดจวดงานนี้ยาว
เลยอยากนอนเอามือไปกอดเธอใจทั้งใจมันอยากเจอได้ไหมให้เราเป็นอย่างเดิมฉันขอให้รักเป็นอย่างเคยคงหาไม่มีเหมือน
โอ้ เอ้าสลามดิ
สร้างบ่แล้วง่ายดอกสร้าง <laughs>
ถึงทุกวันมันอยากเจอ
ลองแบดดิ จดเลย
ร้านก็มาอีกบัดนี้
คิดถึงเหลือเกินเมื่อ
เสียแม่น
เอาไปทางนี้
ไรที่จะได้เจอ อยากเข้าไปนั่งเคอ
ทั้งเหล้าจีเหล้าขาวจัดให้พ
และบอก
เอาแล้วร้านเดียวกัน
ลุ่งว่าซั่น จวดจวดเบิ่งงานนี่วะ
คิดถึงเหลือเกินเมื่อไรที่จะได้
ชื่ออะไร
วัยรุ่นก็คน
เจอ อยากเข้าไปนั่งเคอคิดฮอดอยู่เด้อคิดฮอดน้ำเขา
มาเฮ็ดนี่ตึก อู้ย ดอกเก่าดอกไม้รีไซเคิลก็มี
นา เมื่อลมหนาว
จัดให้เพิ่น นับหนุนวัยรุ่น
มาคิด
นับหนุนวัยรุ่นมักเสียงเพลงเนาะอำ
ใจ
ครับผม
แม่นบ่หลาน
ลอย และปลิวไปยังคงคอยกันเมื่ออยู่ที่หนได้ยินเสียงของ
ครับผม นี่เบิ่ง
บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ยยาวงานนี่
ใจ และปลิวใจยังคงคอย
นะ เอาพวกดอกเก่าดอกไม้ เพียบ
เป็นแถบ
ทั้งขาวทั้งสี โอ้ย
ยังบ่ได้อย่าง
ถ่ายกระบะก็มีรีไซเคิลใหม่ รีไซเคิลใหม่ให้ลุงว่าซั่น
เธอ
บ่แล้วอยู่ครับ สิงเปื่อยรุ่นนี้สิงเปื่อยโอเคซาว
บินมาโค
จวดจวดบึ้ม
ราชและตามไปต่อที่เชียงรายตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเค มาก เธอนั้นเจ็บจนปางตายกับเขาเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ เอออยู่ไสวะกดไลค์นี่วะ
เห็น เป็นพอ บินมาโค
อยู่ไสอยู่ไส
แล้วตามไปต่อที่เชียงรายตอนนี้
คือไปเอาหอยให้นะไว้อยู่บ่อนั่นล่ะ
ได้ข่าวว่าเธอไม่สบายเธอบอกโอเค
เอามาเกี่ยม เพียวๆบ่ไหวเลยนี่แดดก็แดดอุ้ย
เธอนั้นเจ็บจนปางตาย
แดดแห้งพี่น้องเอ้ย
กับเขาเป็นไงบ้างเห็นเธอโดนหลอกจนเป็นควาย
อยู่ไสแทน คือไปเอาหอยให้พ่อเราบ่อยู่ นี่ล่ะอยู่อันนั้น บ่อของหมูของแหลกกันน่ะ เอาเบิดนั่นล่ะ
น้องก็เบิ่งรีวิวก่อนติล่ะ รีวิวก่อน
ผู้หญิงโสดส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
โอ้ยบ่ต้องยังดีป่าเลย
ผู้ชายอกหักส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
บัญชีเจ้านะบัญชี
ผู้ชายอกหักเพราะว่ามันไปเอาคนใหม่ส่งเสียงหน่อยแล้ว
<laughs>
ผู้หญิงรักจริงส่งเสียง บอกกับเขาให้มั่นใจว่าถึงมึงไม่มีเงินกูก็รักมึงเหมือนเดิม
แม่นอยู่ คนเฮาบ่เกี่ยวกับเงินดอกว่าแต่ฮักกัน แม่นบ่หลานบอล บ่เกี่ยวกับเงินดอก ว่าบ่เกี่ยวก็มีส่วนเล็กน้อย แต่ว่าจะดิ้นแฮงหลาย เป็นช้างขี่ตามช้างบ่ไหวเลยเว้ย พ่อลุงก็บอกได้แค่นี้นะว่า
ถ้ามันจะไม่จุดยืนกาย ออกไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดี ไปเลยเชิญผมไม่ได้หลังคุณไว้ตรงนี้หนีไปเลยพอเขาทำให้คุณ happy ผมยินดีถ้าเขาดึงคุณมาเมื่อไหร อย่าหันมาพอตอนที่คุณกำลังจะไป ไม่หันมองหัวใจดวงนี้ไม่เหลือเยื่อใย Say goodbye ขอบคุณชอบทิ้งความหวังเอาไว้ ชีบอกชีไลมันนี่ฉันก็เลย say goodbye ขออ้างที่ไม่มีเหตุผลเธอบอกว่าเราได้เกินไปจากความรักที่แย่มันก็เลยจบลง
สนใจอยากได้ตู้กระแทกตับสะเทือนทุ่งก็
ความสุขตกลงจงใจไม่มีประโยชน์แต่คิดถึงกันหรือเปล่าฉันคิดถึงเธอเดินจากแม้วันนี้จะว่างเปล่าฉันไม่ลืมความหวานหวานรักของเรามันลายแต่ก็เป็นรักที่แสนนานเธอคงมีความสุขส่วนฉันก็นั่งเคียง
ติดต่อมาครับเด้อ เป็นนี่ละ จัดไป2ชุด
คิดถึงแมรี่เจ
วัยรุ่นตึม
ใช่ไหมเลกลับไปได้เพราะ
มักหลายว่าซั่นพ่อลุงเอ้ยว่าซั่น
รักจริงๆอยู่ที่ไหนใครที่รู้บอกได้ไหมตามหาตอนนี้มันไว้เพราะกันจะมาทำให้คุณเยอะ
จวดให้วะ
บอกไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดี ไปเลยเชิญผมไม่ได้รักคุณไว้ตรงนี้ นี่ไปเลยพอเขาทำให้
ไอ้จ๋าจักเบรกนะเว้ย
ผมยินดีถ้าเขาจะคุณ
น้ำแข็งเด้อ
อย่าหันมาพอตอนที่
น้ำแข็งโซดา
จะไป ไม่หันมองหัวใจดวงนี้
น้ำแข็งโซดา
ใจ Say goodbye
มันร้อนแล้ว
ชอบทิ้งความหวังเอาไว้ สุดยอด
หำแทนไม่ใส่วะ
ส่งเสียงดังๆให้มือกีตาร์สุดหล่อเมื่อกี้เดอะเคสครับผม
คือว่าอันจะจวดในเว้ยจักหน่อย เริ่มจะได้ที่เลย <laughs> สร้างเริ่มจะได้ที่แล้วสร้าง โอ้ยแล้วบ่น้อมื้อนี้น้อ
ชีบอกชีลายมันนี่
มัดไปอย่างดีเลยยังบ่ได้ลงมืออยู่พี่น้องเอ้ย
อ้างที่ไม่มีเหตุผลเธอบอกว่าไง จากความ
โอ้ยดอกบางมันคือหลายแห้งแท้ไม่อัดสั่งบ่ทันเลย
ตกลงจงใจไม่มีประโยชน์แต่คิดถึงกันหรือเปล่า
ใส่บ่ลูก นั่นล่ะสมน้ำแข็ง
เดินทางแม้วันนี้ยังว่างฉันไม่ลืมความหวานหวานรักของ
โซดาบางๆนะ
ก็เป็นรักที่แสนนานเธอคงมีความสุขส่วนฉันก็นั่งเคียงลาพักกัน คิดที่แฟนเคนวางที่ซ้ายไม่เลนต่อไป
ใส่หน่อย เอ้ยเลยนะครับนี่ก็
ใช่ครับ
ฟ้าไกลดินจักหน่อยเบิ่งจะจวดเบิ่ง ขอบคุณครับ
แต่งงานกันแล้ว ไปฮันนีมูนแล้ว
ฟ้าไกลดินของเอนุชาก็ได้ของ เจ้าต้นรับผู้ใดวะ
ที่จันทร์ครับ
แม่นอยู่บ่
ไม่ใช่
แม่นบ่ จวดไปซั่น ฟ้าไกลดินจัดไปเลย โอ้ยบักมันกดไลค์กูมันอยู่นี่ตัวนี่คุณวันไปเอาอัน บักหอยแล้ว โอ้ยมันอยู่นี่เอง พอแบบมันอยู่ถึงเหมือนได้เดียวนี่ ฮะ ไอ้หยัง ไปนอนเล่น ไผ
โอ้ยคือเมีย
เมื่อกี้ อยู่กับลูก
โอ้ย
อยู่ไผ
ผู้เดียว
แม่นบ่
ไทยว่าไหนเขาบัตร
ฮะ
ไทยว่าไหนเขา
ไทยบัตรหยัง
บัตรสอบ
อ๋อ เขาว่าไปเอาบักหอยยังวะ
ไปเกินหน่อยละ เอาเสื้อมาให้ก่อน
อันน่ะเอามาเบิดนั่นน่ะบ่นั่นน่ะ นี่บ่ เอากระตาไปเซาก็ได้ ไอ้โจถุยใส่น้อยโจถุยนี่เนาะ
เออคือจังเจ้าบ่ได้ไป
บ่เห็นบ่เห็น
อาเจ้าคือจังเลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานไอ้โจเราไปไส
โจเฮ็ดงาน
ฮะ ถ้าเฮ็ดหยัง ฮะ
เพิ่นว่าอีกบ่โดนได้สิมานี่เพิ่นว่าข้างทางดำนั่น ข้างๆร้านเสียแบงค์อะ เพิ่นว่า